ค่ะสวัสดีท่านผู้รับใช้แล้วก็พี่น้องทุกท่านขอบคุณพระเจ้าให้คุณสมจิตอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไปนะคะ
2 โครินธ์บทที่2ข้อ14แต่ขอบพระคุณพระเจ้าผู้ทรงนำเราด้วยความมีชัยในขบวนฉลองชัยเสมอมาในพระคริสต์และพระองค์ประทานกลิ่นหอมที่เกิดจากการรู้จักพระองค์ให้ปรากฏทุกแห่งโดยเรามัทธิวบทที่16ข้อ18เราบอกท่านว่าท่านคือเปโตรและบนศิลานี้เราจะสร้างคริสตจักรของเราไว้และพลังแห่งความตายจะมีชัยต่อคริสตจักรไม่ได้ โรมบทที่8ข้อ35ถึง37แล้วใครจะให้เราขาดจากความรักของพระคริสต์จะเป็นความทุกข์หรือความยากลำบากหรือการเคี่ยวเข็ญหรือการกันดารอาหารหรือการเปลือยกายหรือการถูกโพยภัยหรือการถูกคมดาบตามที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่าเพราะเห็นแก่พระองค์ข้าพระองค์จึงถูกประหารวันยังค่ำและนับว่าเป็นแกะสำหรับเอาไปฆ่าแต่ว่าในเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เรามีชัยเหลือล้นโดยพระองค์ผู้ทรงรักเราทั้งหลาย
คุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะวันนี้เราก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่ามีชัยชนะเสมอ พระวจนะคำของพระเจ้าใน2โครินธ์บทที่2ข้อ14แต่ขอบพระคุณพระเจ้าผู้ทรงนำเราด้วยความมีชัยในขบวนฉลองชัยเสมอมาในพระคริสต์และพระองค์ประทานกลิ่นหอมที่เกิดจากการรู้จักพระองค์ให้ปรากฏทั่วทุกแห่งโดยเราพระคำของพระเจ้าทำให้ชีวิตของเรารู้เป้าหมายชัดเจนนะคะว่าเรามีเป้าหมายชนะเสมอมีเหตุผลที่คริสตจักรเจอความยากลำบากเจอปัญหาหรือเป็นกลุ่มที่ถูกข่มเหงมากที่สุดในโลกก็ว่าได้ เพราะอะไรคะ นั่นคือซาตานกลัวสิ่งที่กำลังจะมาถึง มันไม่ได้กลัวอย่างอื่นมันกลัวก็คือกลัวคริสตจักรกลัวพระเยซูคริสต์ที่จะจัดการเบ็ดเสร็จเมื่อถึงเวลาของพระองค์ที่พระองค์จะจัดการกับอำนาจแห่งความมืดหรืออำนาจของซาตานเพราะฉะนั้นขอหนุนใจนะคะว่าให้เรามั่นคงไว้อย่ากลัวเหมือนมารมารมันกลัวก็ให้มันกลัวเพราะว่ามันรู้ว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่แต่เราจะไม่กลัวเพราะว่าเรารู้พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่เพราะนั้นเป็นเรื่องธรรมดาที่มารซาตานมันกลัวแล้วมันก็ลนลานแล้วมันก็อาละวาดแล้วมันก็วุ่นวายดิ้นรนทุรนทุรายวิ่งชนสิ่งนั้นวิ่งชนสิ่งนี้แล้วก็ก่อความวุ่นวาย มากมายเพราะฉะนั้นเราไม่ใช่เป็นคนที่อยู่ในความกลัวเพราะเราไม่ได้อยู่ฝ่ายมารเราอยู่ฝ่ายพระเจ้าเราจึงไม่กลัวมารมันกลัวเพราะมันรู้ว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าที่จะมาจัดการกับพวกมันเพราะฉะนั้นปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นขอให้เราอย่ากลัวขอให้เรามั่นใจในพระเจ้ามั่นคงเข้าไว้นะคะก็หนุนใจนะคะพี่น้องที่เจอปัญหาเจอการทดสอบทดลองเจอการข่มเหง นะคะมารซาตานมันก็โจมตีคริสตจักรนี่แหละเพราะว่าคริสตจักรเป็นสนามรบเป็นหนามพุ่งดอเป็นที่ที่มารซาตานทำสงครามเพราะนั้นคนที่มาคริสตจักรเราต้องเตรียมใจนะคะอย่ากลัวเพราะว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่จะปกป้องท่านพระเจ้ายิ่งใหญ่จะทำให้เราชนะมารซาตานต่างหากต้องหนี ต้องเพนต้องออกไปจากคริสตจักร ขอให้เรามั่นคงในพระวจนะขอให้เรามั่นคงในความรักของพระเจ้าเข้มแข็งเข้าไว้ให้เรามีความเชื่อถ้าเราไม่มีดีมารซาตานไม่โจมตีเราหรอกนะคะขอให้เรามั่นใจและมันพยายามที่จะทำให้เกิดความกลัวในหัวใจของผู้คนในคริสตจักร ทั้งคนเชื่อเก่าทั้งคนเชื่อใหม่ทั้งคนกำลังจะเข้ามาหลายสิ่งหลายอย่างมันพยายามอาละวาดทั้งหมดนั่นแหละเพื่อที่จะให้เรามีความกลัวให้คริสตจักรมีความกลัวให้ผู้เชื่อมีความกลัว แต่มันจะล้มเหลวเมื่อเราเชื่อระวางใจในพระเยซูคริสต์ทำไมพระเจ้าบอกเราว่าอย่ากลัวเลย จงเข้มแข็งอย่าคลามกลัว นะคะ จงวางใจในเรา เพราะว่าพระเจ้าจะปกป้องเราไงคะพระเจ้าจะต่อสู้แทนเราไงคะทุกปัญหาเรามีชัยเหลือล้น มารมันจะล้มเหลวเมื่อมันโจมตีหรือว่าอาละวาดคนนั้นคนนี้ก่อความวุ่นวายให้กับคนในคริสตจักรแต่ถ้าคนนั้นไม่กลัวแต่รักพระเจ้ามากขึ้นแต่ยิ่งรับใช้พระเจ้ามากขึ้นแต่ยิ่งต้องติดตามพระเจ้าแบบเอาจริงเอาจังมารมันล้มเหลวทันทีมันไปแบบไม่มีท่าเพราะฉะนั้นถ้าเรากลัวเมื่อไหร่มันจะเล่นงาน ถ้าเรามีความกลัวมารซาตานมันรู้แล้วว่าเรามีอาการออกมาว่าเรากลัวปัญหาก็คือกลัวมารนะอันนี้เป็นเคล็ดลับในการดำเนินชีวิตกับพระเจ้ายิ่งกลัวยิ่งเจอ ถ้าไม่กลัวก็ไม่มีใครทำอะไรเราได้คริสตจักรไม่ธรรมดานะคะเราจำเป็นจะต้องรักพระเยซูรักคริสตจักรมารซาตานพยายามที่จะทำให้คนกระจายทำให้คนมาโบสถ์ไม่ได้ทำให้คนมีปัญหาทำให้คนยุ่งยากทำให้คนเกลียดคริสตจักรเกลียดกันและกันในคริสตจักรมารซาตานมันพยายามที่จะทำให้งานของพระเจ้าเสียหายแต่เราที่รู้ความจริงแล้วเราจำเป็นจะต้องยืนหยัดแล้วก็ยึดพระเยซูไว้แล้วก็ต่อสู้กับมารแล้วมันจะหนีเราไป แค่เรานบน้อมถ่อมใจฟังพระวจนะให้มันแสดงอะไรออกมางัดอัลบั้มออกมาก็ไม่ต้องไปกลัวมารนะคะ ถ้าเราเป็นคนที่มั่นใจว่าเราไม่ได้ทำบาปว่าเราไม่ได้ทำชั่วว่าเราไม่ได้ทำผิดขอให้เรายืนหยัดในพระคำของพระเจ้าแล้วมารก็จะหนีเราไปเองนะคะพี่น้องขอหนุนใจ มันไม่สามารถที่จะมาควบคุมเราได้มันไม่สามารถที่จะมาควบคุมคริสตจักรได้เพราะพวกมันเป็นพวกล้มเหลวพวกมารซาตานเป็นพวกพ่ายแพ้สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับพวกเรามันเกี่ยวข้องกับฤทธิ์เดชฤทธิ์อำนาจและการอัศจรรย์และความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคริสตจักรไม่ได้พูดเกินยิ่งใหญ่กว่าเทคโนโลยียิ่งใหญ่กว่าวิทยาศาสตร์หรือการเมืองด้วยซ้ำเพราะว่าพระเจ้าปกครองเหนือคริสตจักรใครก็แล้วแต่ที่ออกจากคริสตจักรแล้วก็ไม่สนใจคริสตจักรคุณผิดแล้วนะฮะอันนั้นคือเรื่องอันตราย เพราะฉะนั้นในมัทธิวบทที่16ข้อ18บอกกับเราว่าพระเยซูตรัสว่าเราจะสร้างคริสตจักรของเราไว้และประตูของนรกจะมีชัยต่อคริสตจักรไม่ได้คำว่าประตูเนี่ยเป็นภาษาสัญลักษณ์ของการเผยพระวจนะสำหรับคำว่าฤทธิ์อำนาจและการครอบครองดังนั้นฤทธิเดชของนรกการครอบครองของนรกของนรกของผีของอาณาจักรแห่งความมืดจะไม่มีชัยเหนือคริสตจักรคริสตจักรหมายถึงทั้งกลุ่มชนและหมายถึงบุคคลคนนั้นที่เขาเอาจริงเอาจังกับพระเจ้าแล้วเขาก็มั่นใจในพระเยซูคริสต์ว่าพระองค์นี่แหละเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้แต่องค์เดียวแม้จะเจออุปสรรคปัญหาเจออะไรก็แล้วแต่ถ้าเรายึดพระเจ้าเข้าไว้มารซาตานมันจะออกไปจากชีวิตของเรามันจะล้มเหลวในการโจมตีเราเราจำเป็นจะต้องหนักแน่นมั่นคงในความเชื่อ เอเมน เพราะฉะนั้นขอให้เราที่จะมั่นใจในการติดตามพระเจ้าด้วยเพื่อเราจะมีชัยชนะไม่ใช่เจออุปสรรคปัญหาเจอเรื่องนิดๆหน่อยๆหรือเจอการกดขี่ข่มเหงเราก็นะบอกว่าไม่เอาแล้วบ๊ายบายเราไม่สมควรกับแผ่นดินสวรรค์เราไม่สมควรกับการอัศจรรย์ที่พระเจ้าจะจัดเตรียมพระพรอันยิ่งใหญ่ที่จะมาเหนือเราเพราะฉะนั้นเราจะต่อสู้กับมารและมันจะหนีเราไปแล้วพระเจ้าจะจัดเตรียมสิ่งที่ดียอดเยี่ยมให้กับคนที่เป็นนักต่อสู้ ต่อสู้เพื่อจะได้พระเจ้าสมแล้วที่เขาจะได้รับชัยชนะสมแล้วที่เขาจะได้รับพระพรอันยิ่งใหญ่เราต้องแสดงความเชื่อให้พระเจ้าเห็นด้วย ให้มารเห็นด้วยให้ผู้คนเห็นด้วยว่าเราเอาจริงเอาจังกับพระเจ้าแค่ไหน เอเมน เราต้องเป็นคนที่มีความเชื่อและอดทนเราถึงจะครอบครองร่วมกับพระเยซูคริสต์ได้การข่มเหงมันจะเกิดขึ้นแน่ๆการเจอความยากลำบากไม่ว่าจะอยู่ที่ใด โดยเฉพาะการที่เราเอาจริงเอาจังกับพระเจ้าเมื่อเราเจอการทุกข์ร้อนเมื่อเจอการขู่เมื่อเจอการกดดันเมื่อเจอการโจมตีต่อต้าน สารพัดต่างๆเมื่อเรามาเอาจริงเอาจังกับพระเจ้านะคะมารซาตานมันไม่สนใจคนไม่เอาจริงเอาจังหรอกเพราะว่าหมูในอวยมันจัดการเมื่อไหร่ก็ได้แต่สำหรับเราที่เอาจริงเอาจังมันกลัวมันก็เลยดิ้นรนต่อสู้กับเรานะคะเพราะฉะนั้นอย่ากลัวให้มารมันกลัวเรา นะฉันก็เจอคำขู่มาเยอะ แต่ ฉันก็ยึดพระคำของพระเจ้านี่แหละยึดพระคำของพระเจ้าต่อสู้กับมารเอาถ้อยคำของพระเจ้าโยนใส่หน้ามารและมันก็ล้มลงต่อหน้าเราขอพระเจ้าช่วยเรานะคะคนที่รักพระเจ้ารักต่อไปคนที่รับใช้พระเจ้ารับใช้ต่อไป คนที่ให้เกียรติพระเจ้าให้เกียรติต่อไปเจออุปสรรคปัญหาอย่าท้ออย่าถอยเพราะเรากำลังฟังมารถ้าพระเจ้าให้เราทำสิ่งนั้นทำสิ่งนี้มารซาตานจะมาแน่ๆจะมาขัดขวางเราไงคะ นะถ้าเราได้รับถ้อยคำหรือได้รับคำเผยว่าคุณจะได้สิ่งนั้นพระเจ้าให้คุณทำสิ่งนี้มารมันจะมาหาคนนั้นทันทีแล้วมันก็จะ ทำอะไรคะมันกลัวเรื่องอันนี้จะเกิดขึ้นกับคนนั้นจริงๆมันก็โจมตีสิ มันก็ส่งปัญหาเข้ามามันก็ส่งเรื่องนั้นเรื่องนี้เพื่อจะขัดขวางความก้าวหน้าของเราไงคะขัดขวางการที่พระเจ้าจะทำสิ่งใหญ่ผ่านคนคนนั้นหลายคนไม่เข้าใจกลอุบายของมารเลยมารส่งปัญหาอะไรมาตามมารไปหมดเลย เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องตาสว่างในเรื่องการต่อสู้กับมารและมันจะหนีเราไป อย่ากลัวปัญหา การที่เราไม่กลัวปัญหาคือการที่เราไม่กลัวมาร นะคะ การที่เราไม่สนใจการงานเนื้อหนังคือเรารู้ว่าเราเป็นใคร เราเป็นคนฝ่ายวิญญาณใครจะเล่นเรื่องเนื้อหนังอันนั้นก็เป็นเรื่องที่เขาตกเป็นเหยื่อตกเป็นทาส ตกเป็นเครื่องมือของมารมารแทรกได้เพราะฉะนั้นเราเป็นคนฝ่ายวิญญาณเรานิ่งไว้เราไว้วางใจในพระเจ้า นะคะเพราะฉะนั้นก็ขอพระเจ้าท้าทายเรานะคะคนจำนวนมากมายไม่เข้าใจหลักการนี้เมื่อเจอปัญหาเมื่อเจอการทดสอบเมื่อเจอการทดลองพระเจ้ากำลังสร้างเราด้วยพระเจ้ากำลังฝึกเราในการที่จะเป็นนักรบฝ่ายวิญญาณถ้าเรามั่นใจในอาณาจักรแห่งความสว่างมั่นใจในพระเยซูคริสต์ถ้าเราไม่ได้ไปทำผิดทำบาปไม่ได้ตกเป็นเครื่องมือของมารซาตานอย่ากลัวเลยอย่าห่วงเลย ใครจะกล่าวโทษกล่าวร้ายใครจะว่าอะไรถ้าเราไม่ได้ไปทำเนี่ยนิ่งเข้าไว้มารซาตานเป็นผู้กล่าวโทษเป็นผู้กล่าวร้ายถ้ามันอะไรเราแล้วมันก็เข้ามาโจมตีเรามันก็จะมีเรื่องต่างๆมาพยายามที่จะผลักดันให้เราเนี่ยตอบสนองมันนะคะให้เราที่จะไปตามปัญหาที่มันส่งเข้ามาเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องเข้าใจหลักการพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ปกป้องเราพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่มีฤทธิ์เดชฤทธิ์อำนาจไม่ใช่มารไม่ใช่ปัญหาใหญ่แต่พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ นั้นเป็นสิ่งที่พระคำของพระเจ้าบอกเราล่วงหน้าเลยนะคะ แล้วใครจะให้เราขาดจากความรักของพระคริสต์ได้ จะเป็นความทุกข์หรือ จะเป็นความยากลำบากหรือ การเคี่ยวเข็น การกันดาร การเปลือยกาย และการถูกโพยภัยนะคะ ท่านอัครทูตเปาโลเจอมาทั้งหมด คนที่รักพระเจ้าเขาเจอการข่มเหงมาทั้งหมด แต่ถามว่าเขาตายไหมไม่ตายหรอกค่ะ เขามีชัยเหลือล้น ปัญหามันจะมากจะยากจะลำบากขนาดไหน ในข้อที่ 37 ให้คุณสมจิตอ่านนะคะ โรมบทที่ 8
แต่ว่าในเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นเรามีชัยเหลือล้นโดยพระองค์ผู้ทรงรักเราทั้งหลาย
ให้เรานะมั่นใจในชัยชนะของพระเจ้าเสมอ เราต้องรับชัยชนะตลอดกาล เรานะบทขยี้การต่อต้านทุกอย่างและเอาชนะความยากลำบากทุกประการ นั้นเป็นพระพรที่อยู่เหนือคริสตจักร นั่นคือผู้เชื่อ ที่รักพระเจ้าที่มีเป้าหมายชัดเจนที่รู้จักกับพระเจ้าชัดเจน ถ้าเราไม่รู้ว่าพระเจ้ามีฤทธิ์อำนาจเราจะไม่ชัดเจนนะคะเราจะกลัวเราจะเพนมันยังไม่ทำอะไรเลยเราเปิดแลบ <laughs> ก็ไม่ใช่เรานะคะขอพระเจ้าให้เราหนักแน่นมั่นคงหน่อย อย่าเป็นคนที่เหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อ พระเจ้ายิ่งใหญ่ เราอยู่กับผู้ยิ่งใหญ่เราอยู่กับพระวิญญาณบริสุทธิ์คือจอมเจ้านายของคริสตจักรเอเมน เพียงแต่เราทำส่วนของเรารักพระเจ้าอธิษฐานนมัสการรับใช้เราดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องไม่ไปยุ่งกับความบาป แม้ว่าเราเจอปัญหาเราจะชนะพระเจ้าจะช่วยกู้เรา นะคะพระเจ้าเป็นเจ้าของคริสตจักร ไม่ต้องกลัวในมัทธิวบทที่16ข้อ18ก็บอกเราชัดเจนเราจะสร้างคริสตจักรของเราไว้และประตูของนรกจะมีชัยต่อคริสตจักรไม่ได้คำว่าประตูเราก็คงจะเข้าใจว่าก็คือพระเจ้าเป็นผู้ที่มีฤทธิเดชแล้วก็ครอบครอง เราจำเป็นจะต้องรู้ว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่กว่ามาร ขอให้เรามีความเชื่ออย่างถูกต้องตามพระวจนะและพระเจ้ากำลังทำงานอยู่ในชีวิตของท่านพระเจ้ากำลังทำงานผ่านทางเราเพราะฉะนั้นขอให้เราดำเนินชีวิตกับพระวิญญาณไปกับพระคำไปกับพระวิญญาณอย่าเป็นคนเนื้อหนังเพราะว่าเราจะตอบสนองมาร <laughs> เราจะไปกับมารเราจะไปกับปัญหาแน่ๆเราจะวุ่นวายเราจะดิ้นรนทุรนทุรายมารจะทรมานเราเมื่อเราเจอปัญหาเรากำลังเจอพิษสงของมารซาตานเพราะฉะนั้นเราดำเนินชีวิตให้ถูกต้องตามหลักการของพระเจ้าตามความเชื่อที่พระเจ้าเตือนเราล่วงหน้าว่าเราจะเจอความยากลำบากเจอการข่มเหงเจออะไรหลายสิ่งหลายอย่างแต่เราจะไม่กลัวเพราะว่าเราไม่ได้ไปทำอะไรใครเราไม่ได้ไปทำบาปเราไม่ได้ไปวุ่นวายทำให้รบกวนคนอื่นแต่เรากำลังดำเนินชีวิตกับพระวจนะมารต่างหากที่มาวุ่นวายกับเรามันควรจะลงนรกมารนะคะไม่ควรที่เราไปกับมารเราไม่ใช่คนที่ถูกผลักดันด้วยปัญหาเราเป็นคนที่พระวิญญาณเจิมเราทรงนำเราเอเมนเมื่อเราเจอการทดสอบทดลอง เรายึดพระเจ้าเข้าไว้นะคะและเราก็จะชนะเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไม่ชนะเพราะว่าพระเยซูชนะเราก็เลือกฝ่ายชนะเราเลือกถูกต้องแล้ว นะคะให้เราแย่งชิงเอาพระเจ้าให้ได้แล้วก็อยู่ฝ่ายพระเจ้าให้จงได้ยึดพระเจ้าเข้าไว้นะคะอย่ากลัว เราจะชนะไปกับพระองค์ เราแค่เล่นตามบทบาทเราแค่เล่นตามกติกาและสิ่งที่พระเจ้าให้เราเป็นนะคะอย่าวุ่นวายใจบางคนเราอยู่ของเราดีๆก็มีคนมาวุ่นวายกับเรา เราก็เป็นเหตุให้เราเนี่ยไปวุ่นวายอีกนะอย่าวุ่นวายใจจงสงบเข้าไว้ แต่ขอบพระคุณพระเจ้าเสมอผู้ทรงนำเราในพระคริสต์ไปสู่ชัยชนะเสมอ นี่คือในฐานะถ้วยรางวัลแห่งชัยชนะของพระคริสต์เราไม่ต้องกลัวเพราะว่าเราดำเนินชีวิตยึดพระคำยึดหลักการของพระเจ้ายึดพระเยซูคริสต์เพราะว่าพระองค์ชนะเราก็จะชนะนี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในขบวนพาเหรดแห่งชัยชนะของพระวิญญาณบริสุทธิ์เมื่อเราเลือกพระเจ้าฉันเห็นหลายคนเมื่อเจออุปสรรคปัญหาโอ้ อาละวาดวุ่นวายแก้ต่างๆนานาว่าคนนั้นว่าคนนี้กล่าวโทษตัวเองกล่าวโทษสิ่งสารพัดไม่จำเป็น เราสงบและเราก็รู้นิ่งเข้าไว้เพราะเรารู้ว่าการช่วยกู้มาจากพระเจ้าเราเป็นผู้ใหญ่เราเป็นคนฝ่ายวิญญาณไม่ใช่คนเนื้อหนังไม่ใช่คนที่เหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อเราเป็นนักรบฝ่ายวิญญาณพระเจ้าเช็คบิลกับเราในเรื่องความเชื่อเราต้องมั่นใจในความเชื่อเราต้องเป็นนักรบเชื่อแบบไหนได้แบบนั้นเชื่อว่าเราชนะเราจะชนะเชื่อว่าเราจะผ่านเราก็จะผ่านเชื่อว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ พระเจ้าจะปกป้องเราได้ นะมารซาตานแพ้แล้วแพ้อีกขอหนุนใจนะคะเพราะนั้นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำก็คือจดจ่ออยู่กับการงานขององค์พระผู้เป็นเจ้ารับใช้พระเจ้าด้วยความชื่นชมยินดีข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์อวยพรพระวจนะคำของพระเจ้าขอพระเจ้าให้เราเข้าใจในความเป็นจริงตามพระวจนะคำของพระเจ้าว่าคริสตจักรมีชัยชนะเสมอประตูหรือวิญญาณแห่งความตายหาได้ชัยชนะคริสตจักรไม่ปัญหาไม่สามารถจะชนะเราได้ปัญหาความทุกข์ยากความลำบากหรือว่าสิ่งต่างๆที่ต่อต้านเราสิ่งเหล่านั้นจะล้มลงต่อหน้าเราเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับชัยชนะฤทธิเดชฤทธิอำนาจของพระเยซูคริสต์ที่อยู่ในคริสตจักรอยู่ในผู้เชื่อทุกคนขอพระเจ้าเจิมพี่น้องของข้าพระองค์แต่ละคนที่จะรู้บทบาทหน้าที่ที่เราจะยึดพระเจ้าเข้าไว้และต่อต้านกับมารร้ายและเราจะอยู่อย่างมั่นคง เรามีชัยชนะเสมอ และชนะตลอดไปชนะชั่วนิจนิรันดร์ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามอันยิ่งใหญ่ก็คือพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนพระเจ้าอวยพรนะคะ
เอเมนฮาเลลูยาพระเจ้าอวยพรค่ะ
พระเจ้าอวยพรค่ะ พระเจ้าอวยพร
ชาโลมชาโลมค่ะ
ชาโลมค่ะ
ผู้รักผู้เผยและพี่น้องชิโลทุกท่านนะคะชาโลมชาโลมค่ะ
พระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะคะ